สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แอนจักรพงษ์เดือดซัดเต๋าไม่ยั้งทำร้ายคนในวงการมาเยอะมากลั่นทีมทนายรวมหลักฐานได้มากจ่อฟ้องสิบล้านยังน้อยไปคนแบบนี้ต้องมาให้ผุดมาให้เกิดกลายเป็นเรื่องราวที่หลายคนจับตามองและตกใจกันใหญ่ว่าเกิดอะไรขึ้นกับแอนจักรพงษ์จักราจุฑาทิพย์ ซี อี โอ ข้ามเพศชื่อดังเมื่อเจ้าตัวโพสต์ทวิตเตอร์หลายข้อความฟาดเดือดบุคคลหนึ่งที่ชื่อว่าเต๋าโดยทวิตเตอร์ของแอนจักรพงษ์มีข้อความว่าเต๋าไม่มีอาชีพจริงๆแค่ทำตัวแทรกเป็นไส้เดือนอยู่ในวงการหาแสงไปวันๆแล้วหลอกตัวเองว่าเป็นหนึ่งในผู้ทรงอิทธิพลต่อดาราศิลปินแต่จริงๆน่าสมเพชเพราะเสนอแต่ข่าวเท็จสร้างข่าวปลอมเพียงแค่ต้องการสร้างแสงเด่นว่าตนรู้เรื่องวงในมากกว่าคนอื่นแต่มันคือการทำร้ายทุกคนอย่างน่ารังเกียจทีมทนายแอนรวบรวมหลักฐานได้มากมายและทุกวันนี้มีศิลปินบางคนมาขอความช่วยเหลือจะรวมตัวกันฟ้องเต๋าให้เข็ดจะได้สะกดคำว่าจริยธรรมหรือคิดหาเงินทำที่เป็นมืออาชีพมากกว่านี้ไม่ใช่สร้างแสงปลอมๆให้ตัวเองไปวันๆบนพื้นที่ที่ตนคิดว่ายิ่งใหญ่เหลือเกินซึ่งต่อมาแอนจักรพงศ์ก็ได้โพสต์ข้อความต่ออีกว่าเต๋าทำร้ายคนในวงการมาเยอะมากแค่สิบล้านที่รอจะฟ้องยังน้อยไปคนที่เสียหายจากเขามันจำนวนเยอะทีมทนายแอนส่งจดหมายเตือนดำเนินคดีไปแล้วแต่รอจังหวะถ้าเขาเดินเกมโง่จะสั่งสอนให้หนักกว่าเดิมคนแบบนี้ต้องไม่ให้ผุดไม่ให้เกิดเวรกรรมที่เขาทำกับคนอื่นกับบทลงโทษเท่านี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำเต๋ามีสันดาน cancel culture ของแท้ดำเนินชีวิตด้วยการทำร้ายผู้อื่นแต่ที่มากกว่านั้นคือการเป็น cancer หรือมะเร็งแห่งวงการโดยทีมทนายดิฉันเฝ้าติดตามดูพฤติกรรมของเขาและรายงานแอนตลอดค่ะจะได้สั่งสอนถูกจังหวะถ้าเขาเดินเกมโง่เราจะล่อเผาทันทีจากนั้นแอนจักรพงศ์ก็โพสต์ภาพที่มีข้อความว่าแกร่งและข้อความว่าแกร่งท่องคำนี้ไว้ชีวิตต้องสู้เท่านั้นจึงจะสำเร็จถ้าคุณแกร่งพวกตัวปลอมจะกลัวไม่มาใช้สันดานมั่วแถวชีวิตคุณถ้าคุณแกร่งและมุ่งมั่นตั้งใจทุกสิ่งในชีวิตหน้าที่การงานความรักและชีวิตครอบครัวตลอดจนการเรียนจะประสบความสำเร็จขอให้ทุกคนแกร่งเข้ากระดูกค่ะล่าสุดแอนก็ได้โพสต์ภาพตนเองพร้อมข้อความว่าเป็นผู้หญิงแกร่งเข้ากระดูกท่องไว้และทำให้ได้จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แอนจักรพงศ์ข้ามเพศพันล้านท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ